One, two, three, four.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมไอเดนกันนะคะ เกมนี้ง่ายๆคือ ถ้าเราเป็น Survival เราต้องหนีฆาตกรนะคะ อุ้ย เพื่อน ที่น่ารักของเรา น่ารักจังเลยอะ โอ้ มาเราจะมาลองเข้าเกมกันเถอะ เฮ้ย เล่น เล่นเก็บอะเล่น เอ้ย ไม่ใช่เล่นเก็บ เล่นเกมอันนี้กันดีกว่าค่ะ เราเล่นเป็นแบบพวกเราชนะดีกว่า เราจะเล่นตาหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาเรามีจำกัดค่ะ นี่เราเป็นสาวน้อยเองนะ เสียงแบบ อือหือ ทีนี้เราต้องนั่งรอก่อนนะคะ มาแล้ว สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอ้า ไม่มีคนกด อ๋อ มีคนกด แต่ว่าเพิ่งออกคนหนึ่ง คือเกมนี้คือถ้าเกิดว่าคนไม่กดคนหนึ่ง ไม่กดพร้อมติ๊กถูกที่ ที่อยู่ตรงหน้ากรอบรูปทุกคนนะคะ ถ้าไม่กดคือเกมจะไม่เริ่มค่ะ นี่อันนี้กดแล้วเริ่มได้ เย้ โอ้ หวัดดีทุกคน เราคือ ChaSha_Girl โอเค เรากดพร้อมคน เอ้ย ดู perk ก่อน ที่สำคัญคือเราควรดู perk ก่อนนะคะ ว่าเราจะเป็น perk แบบสายไหน อืม มีสายไหนบ้างเนี่ย โอ้ เอ๊ะ แต่ว่าจำได้ว่าเคยใส่ perk พวกนี้ค่ะ แต่ว่าเหมือนกับมันใช้ไม่ได้ ไม่รู้เพราะอะไรอะนะ บาง perk เหมือนจะไม่ให้มั้ง หรือเปล่า ปั่นไฟดีกว่า เฮ้ย ไม่ทันแล้ว เอาถ่วงเวลาก่อนแล้วกันนะ ลองเล่นดูก่อนแล้วกัน โอเค เกมเริ่ม เลย เย้ เริ่มแล้ว ได้เวลาเข้าเกมค่ะ รอสักครู่นะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวใช่หรือไม่ เรามาลุ้นกันเถอะ เราต้องได้สิ นี่ไงได้แล้ว เย้ อื้อ น้องน่ารักมากเลย โอ้ เดี๋ยวนะ แค่เกิดมาก็เหมือนไฟอยู่รอบตัวเลยค่ะ โอ้โห รู้เลย รู้เลย โจ๊กเกอร์ ด่านนี้มีโจ๊กเกอร์ค่ะทุกคน คือถ้ามันมีพลุอยู่ตามพื้นแสดงว่าคือโจ๊กเกอร์แน่นอนค่ะ เราถ้าแนะนำนะคะ ควรเปิดกล่องเอาไว้ค่ะ ถ้าเป็นเล่นเกมแบบ แปด วิ สองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฆาตกรมาแล้ว เข็มฉีดยา ฆาตกรตามมาค่ะ ช่วยด้วย ขึ้นรถไฟ เขาไม่ตามมานะ ก็บ้าแล้ว โอ้โห อยู่ข้างหลังเลย ออกไม่ได้ด้วย เอา เย้ ออกสักทีนะ เรารอดแล้วค่ะทุกคน ฆาตกรใจดี หรือเปล่านะ ไม่ใช่เขาเดินตามเราใช่ไหม โอ้โห ข้างหน้าอะไรเอ่ย เอ๊ะ คนนี้เหมือนจะ น่าจะค้างค่ะ นี่เราได้เข็มฉีดยามาแล้วค่ะ แค่นี้ก็พอใจแล้ว สำคัญมากเลยค่ะ เพราะการฮิว โอ้ คนสวนนี่ไงที่เราเห็นเมื่อกี้เขาออกจากเกมไปที่เรียบร้อยนะคะ เฮ้ย ความจริงแล้วควรสิงใครเป็นคนก่อนนะ ถ้าเป็นสลับสมตัวนะคะ ควรสิงคนที่แบบช่วยตัวเองได้ อย่างเช่นแม่มดสาว นักบวชหญิง หรือตัวอื่นๆนักโทษอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำนะคะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้อ้างอิงจากตรงไหนนะคะ จริงๆแล้วเอาจริงๆนะเราอะรู้สึกว่าเราอะควรไปสิงคนอื่นก่อน เพราะว่า เราตัวละครเราคือเป็นตัวละครเด็กนะคะ อือเพื่อนโดนจับแล้ว โอ้โห นี่มันสองรุมหนึ่ง พี่ได้แกเอ้ยผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายสิโอเคเอาใหม่ <coughs> ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยยังไงดี ไม่ปืนอ่ะ อยากคุยด้วย มันจะคุยได้ก็เถอะนะ ถ้าเกิดฆาตกรอยู่ตรงอยู่บนรถไฟนี่นะ มีคนเจ็บแล้ว ทีเราก็ปั่นไฟช่วยเพื่อนก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะเครื่องหนึ่ง เราจะเดินทำไมเนี่ย ไปกันค่ะ เราจะไปปั่นไฟกัน เกมนี้เล่นง่ายๆนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือ ปั่นไฟสำคัญมากเลยค่ะ ถ้าเราไม่ปั่นไฟเราจะไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ค่ะ สองคือ การที่เราต้องหนีฆาตกร เฮ้ยเอาจริงๆนะ เราอยากไปปั่นไฟข้างบน ข้างบนมีที่ปั่นไฟให้เราหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เครื่องปั่นไฟเพียบเลยค่ะทุกคน เอ้ยทุกคนโดนตีหมดเลยอ่ะ เหลือแค่เรากับกับคนขายของเล่น เฮ้ยถ้าเรานี่ค่ะทุกคนเราใช้วิธีสิง ถ้าเราสิงคุณสังเกตไหมคะมันจะมีการเล่นการถอดรหัสค่ะ แต่ถ้าเราไม่สิงแล้วเราก็ปั่นกับเขาต่อ การถอดรหัสมันจะลดลงค่ะ อุ้ยเพื่อนไลน์มา อืม อ๋อขอบคุณค่ะ พอดีวันนี้วันเกิดเรา เพิ่งจะหกสิบสามปีพอดีเราก็เลยอัดคลิปได้ นี่เพื่อนน่ารักมากเลย ไข่มุก ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณขอบคุณทุกคนเลยนะที่ที่อวยพรวันเกิดเรา ถึงเราจะพูดเร็วก็เถอะ เพื่อนน่ารักมากเลยค่ะ อุ้ยมีคนเจ็บ โอ้ my god เห็นเลย ถ้ามันพุ่งมานะ คือสไมลี่คือเขาสามารถถือจรวดแล้วก็พุ่งมาได้ค่ะ อือหือ ทุกคนเห็นหุ่นเชิดไหมคะ ช่วยเพื่อนเร็วๆๆๆๆๆโอ้ my god เพื่อนเจ็บ แปลว่า เราต้องฮิวให้เพื่อน เพื่อนหนีไปไหน มานี่ก่อนสิ เรามีเราจะฮิวให้ เพื่อนจ๋า เออทุกคนเพื่อนหนีเราอ่ะ อ๋อเพื่อนเขาจะไปกันจริงๆนะ เฮ้ยเพื่อนเขาฉลาดนะเนี่ย มาค่ะ เกมนี้เราต้องชนะให้ได้ทุกคน ใช่ไหมทุกคนให้กำลังใจเราหน่อย ต้องชนะแหละ ได้แล้วสิงค่ะ ไปเลยเพื่อน ไปปั่นไฟกันต่อเถอะ เพื่อนเขาจะปั่นไฟเขาจะซื้อของ อ๋อนี่ไงว่าเราจะซื้อของแน่เลย อันนี้คือตัวละครตัวนี้ชื่อว่าคนขายของเล่นค่ะ ความสามารถพิเศษไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เหมือนกับว่าน่าจะสร้าง คือเขาจะมี เออเขาเรียกว่าอะไรอะ เครื่องบินละมั้ง ไม่ใช่เครื่องบินแบบที่เห็นที่เห็นแบบ บนบน ท้องฟ้านะคะ เป็นแบบคล้ายๆว่าวอะค่ะ แต่เป็นว่าวอันใหญ่ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะ เขาก็สามารถบินได้ค่ะ แต่ว่าเขาต้องใช้เครื่องช่วยคือเครื่องกระโดดค่ะ เครื่องเราก็ใช้ได้นะ คนทั่วไปก็ใช้ได้ โอ้ my god หนี เขาไม่เอาคนเจ็บ เอ้ย เขาไม่เอาคนที่ไม่เจ็บ แล้วอันนี้คือเขาซื้อปืนเอาไว้ช่วยเพื่อนค่ะ เขาจะ คือการใช้ปืนนี่คือเราต้องกะจังหวะให้ถูกค่ะทุกคน ถ้าเราใช้ซีซัวไม่ได้ค่ะ อย่างเช่นว่าเราเพิ่งมาช่วย เรามาเราเพิ่งจะมายิงตอนที่เพื่อนถูกจับนั่งกับเก้าอี้มันก็จะเสียเวลานะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะผูกลูกโป่งใช่ไหมคะ เขาก็สามารถ ยิงอย่างนี้ได้ค่ะ นี่หล่อเท่มากเลย นี่ค่ะทุกคนมาทำอย่างนี้เองค่ะ ตอนนี้คือฆาตกรน่าจะไล่เราค่ะ ถ้าดูจากสีหน้าอาฆาตแค้นของเขานะคะ อาฆาตแค้น โอ้ my god ตัวนี้ เราปีนได้ ไม่ต้องมายุ่งด้วย โอ้ ไม่นะ เน็ตค้าง ตายแน่นอน เราตายแน่นอนค่ะงานนี้ โอ้ แม่เจ้า แม่เจ้า ปิดครับ ความหล่อเท่บังเกิด โอ้ โดนตีค่ะ ซอดข่อยแน่ เฮ้ย ถ้าเราขึ้นไปข้างบนน่าจะได้นะ แต่จะขึ้นไป โอ้ my god โอ้ โดนตีค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรายังนั่งเก้าอี้ได้สองครั้งค่ะ เอ้ย สามครั้งสิ โอ้โห มาทั้งแก๊งเลย วางหุ่นเชิดหน้านี้เลยเหรอ คือคนที่เล่นลีโอเก่ง คนที่เล่นลีโอได้นี่คือเก่งมากเลยนะคะ เพราะว่า ลีโอนี่คือเล่นตัวที่เล่นง่ายค่ะ แล้วก็ ตัวที่ คือถ้าคนที่เล่นไม่เป็นเขาก็มันก็จะง่ายสำหรับผู้รอดชีวิตนะคะ อันนี้เขาเล่นเป็นค่ะ สวยแล้ว เล่นเป็นไม่พอ โดนฆาตกรไล่ด้วย จะรอดไหมนะ จะปีนแล้วนะ ช่วยเราหน่อยสิ ดูเสียงเราสิ เฮ้ย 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 ช่วยเราด้วย ว้าวข้าม เออ ไปข้างบน วิธีจุก วิธีจุก ไปนิดนึงให้นกขึ้น เออ ได้แล้ว โอ้ my god อึ๊บข้าม ฉีดยาค่ะ นี่โชคดีค่ะ เราเอาเข็มฉีดยามา คำถามคือ เฮ้ย ความจริงเราซื้อชะแลงงัดเลยก็ได้นะ น่าจะง่ายกว่าไหม แต่เปิดประตูน่าจะง่ายกว่า นี่ฮิวตัวเอง โอ้โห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  เกือบ โอ้ ข้างอะไรตอนนี้ เร็วๆสิ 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 อันนี้ฆาตกรเฝ้าหมดเลยค่ะ ใช้จังหวะนี้ในการปลอดในการป้อนรหัสค่ะ ทุกคนเกมนี้เราต้องชนะให้ได้ค่ะ ใครว่าเราจะชนะ นี่กดอย่างความพริ้วไหว เฮ้ย คนตายเยอะเกินไปไหม ฮิวให้เพื่อนก่อน ในการให้ฆาตกรรู้ว่าเราฮิวกันอยู่ ฮิวต่อค่ะ โอ้ไม่นี่ นี่เจ๊ไม่ ไม่ ไม่ปั่นไฟใช่ไหมนกขึ้นเนี่ย หรือว่านกเรา นกเขา โอ้ เดี๋ยว วาง เข้าไปเร็วๆ เออ ได้แล้ว เย้ วันนี้ชนะค่ะทุกคน กดไลค์ให้เลย ดูคะแนนเราสิ อุ้ย คนนี้ไม่กดไลค์ให้แล้วกันนะ เพราะว่าออกจากเกมก่อน เออ ฆาตกร สไมลี่ ได้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เอ้ย เดี๋ยวเราค่อยบอกคะแนนก็ได้เนาะ ไปดูสถานการณ์ก่อน โอ้เย่ชนะค่ะ อันนี้มีคนชนะกี่คนเลยเฮ้ยไม่แน่ใจอ่ะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ดู ลืมดูฉีอ๋อ ชนะสี่คนต่อสี่เสมอค่ะ เย้ เราได้เสมอ นี่เราได้คะแนนหนึ่งหมื่นเก้าพัน <gasps> โอ้ my god เราได้คะแนนเยอะสุดในเกมนี้ ใช่ไหม ใช่สิเราได้เยอะสุด ว้าว ดีใจมากเลยค่ะ เย้ มา ทุกคนก็เก่งมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ก่อนจะจากกันขอทอนลูกเต๋าหน่อยสิ นี่ ได้สาม นี่ค่ะ เรา อ๋อ ลืมบอกไปว่าเกมนี้ถ้าเราเปิดสุ่มไข่นะคะ เราก็จะได้ไอเทมค่ะ แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ดวง นี่เราเคยได้ตัวนี้แล้วเราดีใจมาก แต่ว่าฆาตกรเราก็ไม่รู้จะว่าจะเอาไปทำอะไรนะนะ นี่เราได้ตัวนี้ นี่เราได้ skin สีม่วงของตัวนี้ค่ะ ออกใหม่ล่าสุดเลย ของ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ อุ๊ย เสียงแมวน่ารักค่ะ อืม เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมชื่ออีกแล้วอ่ะ ลืมชื่อเก่งจังเลยนะเนี่ย น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ พวกแม่ชีค่ะ พวกแม่ชี โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ